อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ชาวบ้านแจ้งพบคนตายในพงหญ้า ตัวแข็งแล้ว มีมดขึ้น หลังกู้ภัยตรวจสอบกลายเป็นคนเมา ยังไม่ตาย หลังคนเมาได้สติ ยังใช้ให้กู้ภัยหาโทรศัพท์มือถือกับรองเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่มาอยู่มาไป ไอ้มีญาติมีหยังบ่ โอ้ยไปไป โอ้ยอยากอายเขาเจ้าได้ป่ะนี่มีแต่ผู้สาวอยู่ข้างหน้า เอ้าเกือบ
เมื่อเวลา 13.00 น.ของวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กู้ภัยปลวกแดงรับแจ้งจากชาวบ้าน พบผู้เสียชีวิตนอนตัวแข็งมีมดขึ้นทั่วร่าง อยู่ในพงหญ้าริมถนน ภายในซอยห้างแก้ว ในพื้นที่ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ภายหลังกู้ภัยเข้าตรวจสอบ เบื้องต้นไปพบว่าไม่ใช่คนตาย แท้จริงเป็นคนเมา กู้ภัยจึงเรียกให้ตื่น หลังคนเมารายดังกล่าวตื่นขึ้นมา ยังใช้ให้กู้ภัยหาโทรศัพท์มือถือกับรองเท้า
รับแจ้งเป็นยังไงบ้างครับ
มีประชาชนโทรเข้ามาหาผมว่า เรียกยังไงก็ไม่ตื่น แล้วก็จับตัวตัวแข็งแล้วก็มีมดอ่ะ เจาะมันมีมดเจาะ ถ้ามดเจาะก็ต้องมีการเสียชีวิตแล้ว
แล้วปรากฏว่าพี่มาถึงปุ๊บเขาเสียไหมครับ
โอ้โหไม่เสียครับขำกิ้งเลยครับ
ขำจริงเลย
ครับ
แล้วได้คำตอบอะไรจากเขาไหมครับ
เขาบอกว่าผมมานอนตรงนี้ได้ไง ผมก็บอกเขาว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่มาได้ยังไง
ผลสุดท้ายเขาให้พี่หาอะไรให้ครับ
เขาให้ผมหาโทรศัพท์ หารองเท้าเขาบอกว่ามาที่นี่ได้ไง ก็เลยให้น้องเขาไปส่งที่ฮักแพงครับรถเขาจอดตรงนั้น
สรุปแล้วคือเขาไม่ได้เสียชีวิต
ไม่ได้เสียชีวิต
คือนอนหลับ
นอนหลับ
ขอบคุณครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีข้อมูลยืนยันแน่ชัดว่าคนเมารายดังกล่าวมานอนตรงพงหญ้าได้อย่างไรตั้งแต่ตอนไหน จนมีชาวบ้านมาพบและเข้าใจว่าเป็นคนตายดังกล่าว ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม